สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันจันทร์ที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดก็เอาบรรยากาศเมื่อวานที่น้องยูกิมาเผยเคล็ดลับการแต่งหน้านะคะ น่ารักมากเลย ทำยังไงให้หน้าใสสวย ใช้ครีมกันแดดตัวไหน แล้วใช้ cleansing ตัวไหนถึงจะลบสิ่งสกปรกคราบรอยสกปรกได้หมดจด มีแจกเสื้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่ตอบคำถามได้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดยังไม่ได้เข้าไปรับชมนะคะ ไลฟ์สดตอนที่น้องยูกิแต่งหน้าไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย รีวิวสินค้าไปด้วย น่ารักฝุดๆเลย เข้าไปชมในเพจยูกิเพ็ญผกานะคะ น้องยูกิไลฟ์สดเต็มๆเลย ช่วงประมาณเที่ยงของเมื่อวานนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารัก ระหว่างไลฟ์สดเมื่อวานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปดูไลฟ์สดเยอะมาก พันกว่าคน มาให้กำลังใจยูกิเพ็ญผกาไหทองคำกัน น้องไลฟ์สดอารมณ์ดีมากเลยค่ะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ปังสุดๆ หลังจากคิวงานร้องเพลง วันก่อนหน้านู้น เมื่อวานก็มีคิวงานนะคะ รีวิวสินค้า น้องมีคิวงานอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ แปด วันที่ เก้า เป็นงานซ้อมวงใหญ่ที่จังหวัดมหาสารคาม แต่วันที่ สิบ นี่แหละจะมีคิวงานที่สมุทรปราการ ตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไป น้องยูกิมีคิวงานยาวเลยนะคะ เดินสายตลอดจนถึงสิ้นเดือน ปังสุดๆเลยค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็รอชมนะคะ ผลงานเพลงของน้อง